สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำสินค้าเกษตรกันบ้างนะคะ เครื่องหยอดข้าวโพดนะคะ และเมล็ดพันธุ์แบบ แปด ช่องนะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ต้องโอนนะคะ สามารถชำระปลายทางได้เลย เป็นล้อเข็นนะคะ เครื่องหยอดเม็ดข้าวโพดนะคะ หยอดข้าว หยอดข้าวโพด หยอดถั่วได้นะคะทุกคน ลดต้นทุนในการใช้กลไกนะคะ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ ประหยัดค่าแรงงานค่ะ ฝาครอบนะคะ เป็นพลาสติกใสนะคะ แข็งแรง จำนวนปากหยอดเมล็ดนะคะ แปด ปากเลยด้วยกันนะคะ ระยะห่าง สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ ขูดหยอดเมล็ดลึก เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ขนาดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ คูณ สองร้อยสามสิบ คูณ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักสุทธินะคะ เก้าจุดห้า กิโลนะคะ กิโลกรัมนะคะทุกคน ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปยังร้านที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ไว้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ มาเล่าให้ฟังก็ขอจบการแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ